หอมแดงผู้น่ารักมันสิกินนม
มันเอามันกินนมอยู่บ่
เอากับฮิปโปเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
แม่มันก็เบิดแต่ส่ำนี้เนาะกินอันนั้นแล้วก็กินอันนี้กินอันนี้แล้วก็กินอันนี้เนาะ
แม่มันกินหญ้ากินบักอื้อกินกล้วย อ่า นี่
ถ่ายเบิ่งกันถ่ายไกลๆแล้วเด้อให้เอาลง story แหน่เด้อ
สีชมพูอมม่วง
อืมเบิ่งเอายามมันนั่งนี่ล่ะนะ อืม
นั่งง่วงนอน สิหลับได้นั่นสิหลับได้นั่น สิหลับได้นั่น คนกินกล้วยเต็มปากเลยเนาะ นานสินอนได้บ่ <laughs> นอนแล้วคือเด็กน้อยนี่กินแล้วก็นอน
แม่หยานี่มันก็นอนได้เนาะ
อืมเดี๋ยวพอแต่แม่ย่างไปก็ย่างนำก้น อ่า แม่เกศรินก็กินเก่งครับ หอมแดงหลับแล้ว อันนี้ว่าหมอยลงหมอยลงแล้วหมอยลงแล้วหมอยลงแล้วหลับ หลับแล้ว งีบจัก สามสิบวิกับพ่อ หอมแดงว่า อ่ะว่าหงายท้องแล้ววันนี้ <laughs> หมดแล้ว
กลับบ้านได้
เป็นมองเลือดมันไหลออก
เออแม่นแม่นแม่นอี
เดี๋ยวมันขึ้นมาโดนบ่ได้เลือดมันสิออก
เบิ่งเลือดเลือดมันออกเออแม่นอีหลี
บอลฮะไอ้
บ่แม่นเจ้าอะเบิ่งเจ้าก็เบิ่งทางเบิ่งเบิ่งทางอีหลีเด้อแม่นแม่นแม่น
หาโคนนะ
ขึ้นมา
อืม แม่นอีหลีเบิ่งเบิ่งเบิ่งหม้องลำตัวมันติล่ะ
อ้วนดีเนาะ
เออแม่น
สมกับเขาเอิ้นสร้างน้ำเนาะมันคนสร้างน้ำก็ยังเกาะ แหดบกโอ้
อืมแหดบ่มีน้อ
ยังเกาะ แหดบ่มีเนาะแหดน้ำ
อืม
แหดน้ำสร้างน้ำ มื้อนี้แม่กิสลินกินหลายครับ แต่ว่าเขียวมันห่างมือยำได้อ่ะ
<laughs> มันลืดๆเตะซ้ายเตะขวาเข้าโกเลยเดะนี่
คือจุติ
ผมคิดว่า
หาแขวโคกมันสิ
บ่มันห่างคือจังยำได้ข้อยยังงงอยู่ข้อยพิจารณาเหมือนกันยำของมัน
บ่ มันก็
มันเคลียร์เข้าไปซื่อ
บ่มันก็อันนั้นเด้เตะซ้ายเตะขวาก็เข้าโกเลยนี่เบิ่งทรงแล้วเล็ดๆเอาเลย
เข้ากล้าให้ดู
แม่นอีหลี
หลายมาก
อืม ก็ญ้อนมันน่ะนอนแช่น้ำเด้
คือมีเลือด
อืม
มันขึ้นมาโดนบ่ได้ยังว่าเลือดมันออกตามผิวหนัง
มันแห้งเนาะผิวมันแห้ง
เออ ได้ยินเสียงหยังบ่
เดินหน้าสารวัน
อายุประมาณจักปี นี่คือแม่เกษริน
สารวันเดินหน้า
อ้าวไปแล้วหอมแดงจะลงน้ำแล้ว
บ่ลงดอกแม่
ลูกมันก็ออกคือกันลูกมันก็ออกคือกันนะ
ไปแล้วจะลงน้ำแล้วหอมแดงจะลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้วเป็นว่ายน้ำที่บนนี้ ชมพูอมม่วง ผิวชมพูอมม่วงพวดเล่นน้ำแล้วแม่ก็ไปบนนี้
นั่นโอ้ยแม่ห่วง แม่ห่วง
แม่ห่วงลูก แหมลงน้ำบ่ทาแม่เลยมื้อนี้ สุดเถือมันสิยางน้ำกลแม่เด้
โกยกายโกยกาย
กินบ่ทันอิ่มซ้ำลูกลงเฝ้าแล่นเลย
เสียงหยังฮ้อง